อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีสำบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนอีหยังลูก อย่าฝ่ามากวน ไปเข้าก่อนไปเข้าก่อนมาเด้อจ้า ตำบักแตงบ่มีหยังดอกตำบักแตงซื่อๆตำบักแตงโคโลตำบักแตงอันกับข้าวปุ้น ตำบักแตงซื่อๆบ่สิว่าซื่อๆก็บ่ได้เนาะ ข้อยใส่อันนี้นำพี่น้อง บ่ได้ค่ารีวิวดอกแต่ว่ามาบอกสู่ฟังว่าแซ่บ ปลาร้า ปลาร้าแม่อีพิมนี่ขวดแบบนี้ข้อยใช้ สูตรเข้มข้นนี่ขวดแบบนี้ข้อยใช้เด้อนี่ ปลาร้าแม่อีพิมนะจ๊ะ ซิมแล้วสุดยอดแซ่บว่าซั้น บ่ได้ค่ารีวิวดอกมันแซ่บก็เลยมาบอกต่อไปซั้นล่ะจ้ะเอ้าขาโต๊ะคือบ่ส่ำกันเนาะมันเดืองๆๆๆ เอารถขายหยังเนาะบัดนี้ รถขายหอมแดง เอ้า รสหอมแดงปะทะรสขายหมูบัดนี้ รสหอมแดงกลายไปก่อนรสขายหมูนำก้นมาบัดนี้ เอาเข้าไป <laughs> ขาโต๊ะมันเดือง พื้นมันบ่ส่ำกัน หนูโพดอีหลีเดะ โอ๊ยขอโทษหลายๆเด้อจ้ะ พี่ๆน้องๆเพิ่นยังว่าอยู่ลูกข้อยเสียงดังว่าซั่นว่า <laughs> พี่น้องเพิ่นยังว่าอยู่ว่าลูกข้อยเสียงดัง พี่น้องเอ้ยเกิดการหวดกันเกิดขึ้นแล้วตำบักแตงคือโอ๊ย ขอจม มาอีกแล้ว มาอีกแล้วตัวหนึ่ง ให้ตัวหนึ่งไปตัวหนึ่งมาได้บัด ทาสหมาทาสแมวมันเป็นจั่งซี้ล่ะชีวิตข้อยนี่ โพดโพบักโมบักอึ โอ้ยเขาเจ้าละ คลิปเขาเจ้าละเรียบร้อยคลิปข้อยละมาโลกโปกเปกจัง อย่าให้น้องอย่าให้น้อง เห็นกันซุมื้อบ่ถือกันจักเที่ย ดำ เฮ็ดให้น้องเด้ น้องอยู่ในกรงน้องบ่มีทางสู้เด้ คันบ่ให้ออกมาก็ฮ้อง คันให้ออกมามันก็มากวนข้อย เงินเฮาปวดทิ่มได้ ตามใจฉัน ไม่เห็นหยังอีกบุบัด คุณป้าเพิ่นถามว่าบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปอยู่ร้านแล้วบ่ว่าซั้น บ่ค่อยได้ถ่ายแล้วจ้ะ อยู่ร้านมันเสียงดัง ทางข้างเขาเจ้าก็มาเปิดเป็นคาเฟแหม เสียงก็เลยดัง ห่าลางเทื่อก็มีเสียงเพลงเสียงหยังนำ มันก็ได้เข้าไปในกล้องจั่งซี้ หยุดไปหยุดมาหยุดหน้าหยุดหลัง ห่าลางเทื่อมันก็เป็นเคิกไปเลยจั่งซี้แหม มันก็กลายเป็นบ่ม่วนไปเลยจั่งซี้แหม ทุกมื้อนี้ ยามกลางวันก็เลยกลายมาเป็นข้าว เอ้ย กลายมาเป็นกินข้าวอยู่บ้าน เข้ามากินข้าวอยู่บ้าน รสหยังอีกล่ะ โอ้ รสไข่ไก่บัดนี้ <laughs> ว่าหั้นรสหอมแดง รสไข่ไก่ก็มีบัด เอาเข้าไป โอ้ย โดนแล้ว นี่ดอก ทั้งกินทั้งไล่ตีลูก ทั้งลูกขายของ เสียงนกฮ้องไปไล่นกได้บ่า สิกินต่ออยู่ งามบ่จ้ะ เดี๋ยวก้มมาสิทางหน้าผาก อยู่ดีมีแฮง ปลอดโรคปลอดภัย ปลอดโควิด-19 รักษาสุขภาพเบิดสู่ผู้สู่คน อากาศหนาว ปากกะแตก แขนกะแตก ขากะแตก สุดยอด